สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมีดหมอในตำนานอีกรุ่นนะครับ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในดวงใจของหลายๆท่านนะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ นั่นคือรุ่นสร้างหอฉันไตรมาสปี ห้าเก้า นะครับ นี่ถือว่าเป็นเล่มแรกจริงๆนะครับ ที่ผมได้มา ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นแรงอธิษฐานนะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังบูชาเรื่อยมานะครับ แล้วก็ประสบการณ์โชคลาภเงินทองเด่นมากๆเลยนะครับ ก็ วางอยู่บนหิ้ง นะครับ บนแท่นแบบนี้นะครับ หมายเลขสามศูนย์หนึ่งนะครับก็บูชาเรื่อยมานะครับ ในการคลิปนี้เรามีมาแบ่งปันด้วยกันทั้งหมดสี่ขนาดเลยนะครับ ซึ่งมีดหอฉันปีห้าเก้าเนี่ยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ขนาดนะครับ ซึ่งชุดกรรมการของผมเนี่ยเป็นชุดกรรมการหมายเลขแปดนะครับก็จะมีครบทั้งสี่ขนาดเช่นกัน แต่คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมีหมายเลขอะไรบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ แต่อย่างนี้ก็จะเป็นนะครับใบขนาด สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณห้านิ้วนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะต่อคำว่ารุ่นหอฉันเก้าสิบห้านะครับ เป็นอายุของหลวงพ่อนะครับเก้าสิบห้าปีเมื่อปี ห้าเก้านะครับ นะครับก็จะต่อคำว่าหลวงพ่อพัดนะครับ ก็จะต่อโค้ดพัด โค้ดตัวนี้ต่ออยู่ใน ตะกรุด มหาลาภหอฉันนะครับ แล้วก็หมายเลขสามศูนย์สี่นะครับมวลสารก็ ที่ด้ามมีดตรงนี้ที่กันมีด นี้ด้วยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นของดีทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นมีดวาระพิเศษ ของวัดเนี่ยรุ่นแรกเลยครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการ นะครับประสบการณ์เยอะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับ ผมนี่ชอบมากๆเลยนะครับ อีกขนาดก็จะเป็นขนาดห้านิ้วนะครับ ขนาดห้านิ้วจะเขาจะตอกลายน่องสิงนะครับ นี่เลยนะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนต้องแบบนี้เลยนะครับ นะครับ อุดมวลสารนะครับ แน่นๆเดิมๆนะครับ ด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต่อโค้ดพัดนะครับ สร้าง สามร้อยห้าสิบเล่มนะครับ นะครับมีไตรมาสปี ห้าเก้านะครับหรือรุ่นสร้างหอฉันนั่นเองนะครับ อีกรายการก็จะเป็นใบขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ใบเจ็ดนิ้วยาวรวมประมาณสิบสองนิ้วนะครับต่อกลายน่องสิง นะครับ ยังสวยๆเลยนะครับแล้วก็เล่มนี้นี่ติดรางวัลที่หนึ่ง มาแล้วนะครับเนี่ยนะครับ นะครับแต่ใบประกาศเนี่ยหาไม่เจอนะครับ เพราะว่า ประกวดไว้นานพอสมควรนะครับ นะครับเล่มนี้นี่หมายเลขสิบนะครับ ต่อโค้ดพัดแล้วก็หมายเลขสิบนะครับ เจ็ดนิ้วแบบนี้เนี่ยนะครับสร้างน้อยนะครับเพียงแค่ นะครับ สองร้อยเล่มเท่านั้นเองนะครับ นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนี่เลยนะครับขนาด เก้านิ้วนะครับเป็นมีดควานช้างจริงๆเลยนะครับ เหล็กตีร้อนหมื่นค้อนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ นี่นะครับหอฉันเก้าสิบห้าปี นะครับใบสวยวิ้งวิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นี่ตอกหมายเลขสามแปดนะครับตอกโคดพัดนะครับ นี่เลยนะครับ สร้างน้อยนะครับเพียงแค่สี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับการที่จะพบเจอ มีด เก้านิ้วหอฉันนี่ยากมากเลยนะครับ ผ่านตาผมเนี่ยประมาณ ห้าหก เล่มเท่านั้นนะครับ หายากครับ แต่ถ้าเอาจริงแล้วเนี่ย ตั้งแต่ที่ ตั้งแต่มีการจัดสร้างจนโด่งดังมาเนี่ยนะครับมีดเก้านิ้วน่าจะผ่านมือผมเนี่ยนะครับเยอะที่สุดแล้วครับ นะครับผมน่าจะเป็นคนที่ได้จับมีดเก้านิ้วหอฉันเยอะที่สุดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ มวลสารต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับประสบการณ์เยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมหาโภคทรัพย์เนี่ยนะครับเด่นมากๆเลยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ มีด สร้างหอฉัน ไตรมาสปีห้าเก้านะครับจะแยกหรือจะยกก็ได้นะครับ ถ้ายกจะมีราคาพิเศษให้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็ทักถามมาได้ นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น นะครับ พระสมเด็จ ผงกระเบื้อง ศาลาหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านหลังเป็นหลังรูปเหมือนนะครับ พิธีเดียวกันกับ เจริญพรล่างวัดแตกนะครับคุณป๋องสุพรรณจัดสร้างนะครับออกปีหกสามนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ ปั๊มหมายเลขทุกองค์นะครับสภาพสวย ราคาแบ่งปันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักถามมาได้นะครับมีสามองค์ นะครับ ส่วน ใครที่ชอบแนวเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ต้องพระขุนแผนพรายคู่ พระลักษณ์หน้าทองนะครับด้านหลังนี่จะเป็นยันพระลักษณ์หน้าทอง เป็นยันที่หลวงพ่อท่าน เขียนขึ้นมานะครับเป็นวิชาเด่นของท่านเลยนะครับ เรื่องของเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ เป็นพรายคู่ด้วยนะครับกดพิมพ์ได้คมชัดลึกนะครับที่สำคัญนะครับเป็นพระขุนแผนที่ผสมผงพรายกุมารด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยนะครับราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพระที่มีผงพรายกุมารเนี่ยทำไมก็ถึงหากันนะครับเพราะว่าในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเจรจาค้าขายเนี่ย นะครับมีผู้ที่นำไปแขวนไปใช้แล้วเนี่ยนะครับได้พบประสบการณ์ก็คือมีเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์นะครับขายของดิบขายของดีว่างั้นเถอะนะครับก็เลยมีการเสาะหามานะครับในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับมีแบ่งปันทั้งหมดสามองค์นะครับก็ทักทายมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวด รุ่นพัดนิรันตรายร้อยปี นะครับเป็นพระที่ออกปีหกสี่นะครับตอนนั้นในหลวงพ่ออายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านดินกากยายักษ์นะครับตะกรุดเงิน นะครับซึ่งสร้างน้อยแล้วก็หายากนะครับที่สังคติเนี่ยก็จะมีการฝังข้าวสารหินด้วยนะครับ สีดำแบบนี้นี่ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับที่จำลองมาจาก รอยนิ้วมือของหลวงพ่อแท้ๆนะครับเอาเป็นสิริมงคล นะครับนี่นะครับพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยนะครับ เอาแค่ปีใหม่ๆนะครับปีสองสี่เนี่ยนะครับราคาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาเบาๆนะครับ พระหลวงปู่ทวด หลวงพ่อพัดนะครับรุ่นพัดนิรันตรายนะครับได้สองบารมีเลยนะครับมันจะเป็นบารมีของหลวงปู่ทวดวัด ช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแล้วก็หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนของเรานะครับมีสองเนื้อนะครับ นี่เป็นเนื้อเกสรผงพุทธคุณนะครับตะกรุดเงินเช่นกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับมีเนื้อว่านดินกากยายักษ์เนี่ยสามองค์แล้วก็เนื้อ เกสรหนึ่งองค์นะครับ ทักถามมาได้นะครับ อีกรายการก็จะเป็น พระรูปหล่อเนื้อมหาชนวนนะครับรุ่นยกฐานะนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูง นะครับนิยมเลยนะครับออกปีหกสองนะครับปลุกเสกวิธีใหญ่นะครับหมายเลขหกเก้านะครับต่อโค้ดตอกหมายเลขชัดเจน นะครับพิเศษนะครับองค์นี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยยื่นให้หลวงพ่อท่านจาร ให้นะครับเป็นหมึกสีขาวนะครับเป็นยันโตมินะครับ เป็นพระที่หายากแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนเคยเจออยากได้แต่ก็ไม่เคยทันครับเพราะว่า พบเจอน้อยนะครับกล่องเดิมแบบนี้ก็ ทักทำได้นะครับ หรือจะเป็นสีผึ้ง นะครับหลวงพ่อท่านหุงเองเสกเองนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นสีผึ้งที่ออกปีหกสองครับตลับแอปเปิลนะครับจากตู้วัดเลยนะครับ สุดยอดของเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม เจรจาค้าขายนี่ดีนักแลนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านเรียนวิชาการทำสีผึ้งมาจากลุงหมึกของท่านนะครับถือว่าเป็นวิชาเอกของตระกูลท่านเลยนะครับ ท่านโด่งดังในเรื่องของสีผึ้งเนี่ยมาก่อนทุกอย่างเลยนะครับก่อนที่จะมาโด่งดังในเรื่องของปลัดขิกตะกรุด ผ้ายันต่างๆนะครับจนมาถึงมีดหมอณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น นี่เลยนะครับ ตะกรุดหัวลูกปืนออกปีห้าเก้านะครับ หนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีเป็นตะกรุดหัวลูกปืนนะครับก็จะมี ต่อโค้ด นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็หมายเลขด้วยนะครับ ส่วนรูปเนี่ยก็จะมีต่อโค้ด เป็นเลขเก้าอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จะเป็นเลขอาราบิกเก้าแล้วก็ห้านะครับต้องส่องดีๆนะครับ นะครับ ถึงจะเห็นนะครับเป็นรูปแววนกยูงนะครับรูปนี้ก็เป็นรูปที่สามารถที่จะเอาไปบูชาได้นะครับเพราะว่าด้านหลังนี่ก็ติดจีวรด้วยส่วนตะกรุดลูกปืนเนี่ยก็จะมี แปะจีวรนะครับแล้วก็หลวงพ่อท่านก็จะ จานตัวพระให้นะครับ จานยันตัวพระให้ นะครับ นี่นะครับซึ่ง ตะกรุดที่ มีจีวรแปะแล้วก็จานยันตัวพระเนี่ยจะมีแค่สามสิบลูกเท่านั้นเลยนะครับสามสิบลูกเท่านั้นนะครับ จะมีรันหมายเลขนะครับแล้วก็จะมีที่ ไม่รันหมายเลขแล้วก็ไม่ได้มีจีวรแล้วก็ ไม่ต้องจานเนี่ยนะครับที่ไม่จานเนี่ยก็จะมีเยอะนะครับแต่ที่ มีจานแบบนี้นะครับมีแค่สามสิบลูกเท่านั้นนะครับมีหมายเลขทุกลูกนะครับ นะครับมาพร้อมกับรูปแววนกยูงแบบนี้เลยนะครับ ออยู่ใน ถุงซีลอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับแต่ท่านที่สนใจนะครับ ตะกรุดลูกปืนเนี่ยดีเด่นทางไหนก็คือ แม่จะไม่ฆ่าลูกนะครับถ้าเรามีลูกปืน ที่เป็นตะกรุดอยู่เนี่ยนะครับก็จะแคล้วคลาดจาก กระสุนปืนนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งเลยนะครับ นะครับสนใจรายการไหนนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับสนใจรายการไหนอยากได้รายการไหนเนี่ยนะครับก็ลองทักสอบถามต่อรองราคากันได้เลย นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมายมีเกมให้เล่นด้วยอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน